ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย มา Graves skin ใหม่ Porcelain Graves ดูทวับ เฮ้ย ลูกกระสุนเป็นสีฟ้าอุ้ยกลายเป็นมังกรโคตรสวยอะ เฮ้ย เสียงปืนมันดังแพ่งๆเลยว่ะ skin นี้ เฮ้ย ดาเลียสดักพุ่ม ยอริกเสียแฟดเลยอะ โอ้ ศึกชิงบูบับ เอา ดาเลียสโกด กำลังไปล่าง เฮ้ย โดนสมเอาใครตายไปเนี่ย เดี๋ยวพี่จัดการเอง เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมเคลลี่มันยืนอย่างนั้นนะ อ๋อ เป็นแผน เย็ดแค่
An enemy has been slain. An ally has been slain.
<laughs> ตาย มันจะเอาให้ได้เลยวะ แปดด้วย เราจะรุดทริอัม
You have slain an enemy.
ทันเปล่าวะรถคันนี้ โอเค ไม่ทัน ขอแล้วกัน <laughs> อ๋อ ไม่ทัน เอามังกร มาแล้วมาแล้วเอาใคร โห <laughs> สามแฟด เอาผมเวล6โหไม่ตายสักตัวจริงดิ ซีเวียเกมหมด
Enemy has been slain.
นี่ได้ชาร์จดาวโอ้ผมตายวะ
Down.
ตายอยู่เพื่อน
Ally has been slain.
โอ้โว้โว้โว้
You have slain an enemy. You have been slain.
ฆ่ามันซีเวีย เอาตัวเดียว โอ้โหคิวไม่โดน
Enemy killing spree.
เฮ้ยมันหลุดแล้วมันหลุดแล้ว
Ally has been slain. You have slain an enemy.
เฮ้ยผมมันตีสวยจัด หลบมันตีอาเซียได้พอดี สวยอยู่ เดินตามมามีสแกน โอ้โห เฮ้ยเซตโดนปะเนี่ย โอ้อันติมอไคสวยจัด
An enemy has been slain.
อ๋อเลือดเหลือหนึ่ง
Has been slain.
เฮ้ยไดนามันตายได้ไงวะ
You have slain an enemy. Down.
ซีเวียฟรีเอาดิ
Double kill.
เฮ้ยมันเอาเมาใคร เอาจริงดิใส่ทุกอย่างใส่เมาใคร โอ้โห ดูเลือดดิ โอเค เฮ้ยมาดาเลียสจะเอามังกร โอ้ยไปไหนชูเดมา โอ้ยมันใครวะ
Killing spree.
<laughs> แล้วเคสลีล่ะ วิ่ง
Your team has destroyed.
<laughs> ซิเวียแม่งโคตรไว ยิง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 สวนยิงสวน มาแล้วมาแล้วอันตีบอกใครมาแล้ว โอเค
Slain.
มีอะไรกดให้หมดครับจังหวะนี้
Your team has destroyed a turret.
เมาใครแบบจะเอาให้สุดอะดูดิ <laughs> เคทลีนยืนหลังป้อมยังไม่รอดอะ
Rampage.
อืมอุ้ย โอ้โหเฟซเช็คแบบ ไม่เกรงใจใคร โอ้โหซีเวียเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ว้าวซีเวียแม่งโคตรแรง
Double kill.
ดาเลียสมันจะสับนั่น ถ้ามันได้สับตัวหนึ่งมันไหลอะ
Shut down.
Safety is an illusion.
Your turret has been destroyed.
ไปเซตนายนาย เสียงอะไรติ้ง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  เอาวะ
Double kill.
เอาวะโอ้ยโคตรเอา
Kill.
เป็นตัวล่อสินะ
Team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Your team has destroyed a turret.
เฮ้ย มันไปหาหมดแล้วนะเพื่อน เอาเอลเดอร์ โอ้ยเกือบละ
Your team has destroyed an inhibitor.
เอาแล้ว
Has been slain.
ไม่คุ้มไม่คุ้มอย่าไปเล่นกับดาเลียส
Double kill.
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรามีเอลเดอร์จริงปะเนี่ย ทำไมมัน บวกชนะตลอดเลยวะ
Enemy rampage.
โดนลูกน้องยอริกตีตายไป
An enemy has been slain. Enemy has been slain.
โอเค
Double kill. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
จีจี
Your team has destroyed a turret.